สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเด่นบนเดินดีอีกสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ โดยก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้เรามาดูเด่นบนเดินดีอีกสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สูตรนะท่านผู้ชมนะ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหนึ่งผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะครับ สูตรสองนะครับใช้แสน คูณสองบวกหมื่นคูณสองบวกหน่วยบนผลลัพธ์เท่าไหร่ลบหนึ่งแต้มแล้วก็บวกอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเด่นสามตัวทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสิบแปดงวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ ถือว่าเดินดีมากๆนะท่านผู้ชมสองสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมของเรานะสูตรเก่านะครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้งวดที่ออกศูนย์หกสามเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิติทีเดียวเลยแล้วค่อยมาคำนวณนะท่านผู้ชมนะ เดินดีมากท่านผู้ชมสองสูตรนี้นะครับ งวดล่าสุดก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดมาชนสองเต็มๆเลยท่านผู้ชมชนหน่วยนะครับ สิบแปดงวดแล้วยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสองสูตรนี้นะจับตาดูให้ดีนะครับงวดนี้นะ นี่ครับ ล่าสุดออกเก้าหกสองนะครับ เก้าหกสองเราให้เด่นหนึ่ง สอง สี่ท่านผู้ชม มาที่สองหลักหน่วยนะ ถือว่าผ่านนะครับ สูตรสองให้เด่นศูนย์ หนึ่ง สองก็ มาที่สองหลักหน่วยนะครับ แม่มาเนี่ยครับคู่กันเลยงวดก่อนมาห้างวดนี้มาสองนะ ใส่สีนะครับจะได้ดูง่ายๆนะ ก็ ชนไหมครับชนที่สองเนี่ยท่านผู้ชมมาตัวชนนะครับ มาตัวชนที่สองนะท่านผู้ชมนะ ก็แม่นมากท่านผู้ชมสองสูตรนี้แล้วก็เด่นแค่สามตัวเองนะท่านผู้ชมนะ เรามาคำนวณงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนท่านผู้ชมครับ สูตรนะร้อยบน ร้อยบนก็คือเก้า บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือศูนย์นะ หน่วยหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ หน่วยหนึ่งนะ หน่วยหนึ่งก็คือแปด หน่วยหนึ่งก็คือแปดนะครับ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดนะนี่ก็ได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ดท่านผู้ชมเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะ บวกสองได้สาม ท่านผู้ชมครับสูตรแรกเด่นศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สามท่านผู้ชมจับตาดูดีนะครับสูตรสองแสนคูณสอง แสนก็คือสี่นะสี่ สอง แปด สูตรสองหมื่นเอ้ย ตัวที่สองหมื่นคูณหมื่นคูณสองนะหมื่นก็คือแปดนะครับ แปด สอง สิบหก แล้วก็บวกหน่วยบนก็คือสองนะ หกบวกสองได้แปดนะครับอันนี้ก็ได้แปดนะ แปดบวกแปดท่านผู้ชม แปดบวกแปดได้หกตัวแรกเด่นหก หกลบหนึ่งแต้มก็คือห้านะ บวกหนึ่งแต้มก็คือเจ็ดนะหกบวกหนึ่งก็คือได้เจ็ดสูตรสองเด่นห้า หก เจ็ดท่านผู้ชมสูตรสองเด่นห้า หก เจ็ด ชนไหมท่านผู้ชมศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด ท่านผู้ชมไม่ชนนะท่านผู้ชมนะ ไม่ชนนะ ไม่ชนก็ต้องจับคู่แล้วแหละท่านผู้ชมไม่คู่สิบหน่วยก็คู่โต๊ดแหละท่านผู้ชมนะ โอ้นี่เด่นมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาดับผมมาตัดนี่นะเหลืออยู่ ดับผมมาตัดแล้วเนี่ยจะเหลือแค่สองตัวนะไอ้นี่เอาดับผมมาตัดเหลือแค่ตัวเดียวนะผมจะบอกให้ เด่นมากแต่เก็บข้อมูลไปก่อนวันสรุปค่อยมาดูกันท่านผู้ชมนะ เด่นมากแล้วก็ ตัวเลขเดียวกันเลยกับสี่สูตรคลิปก่อนหน้าท่านผู้ชมเด่นศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็เด่นห้า หก เจ็ดท่านผู้ชมไม่ชนนะต้องมาคู่โต๊ดไม่คู่โต๊ดก็คู่สิบหน่วยแน่นอนท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูอีกสองสูตรนะท่านผู้ชมนะสองสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่เดินดีมากๆนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เด่นบนเดินดี สองสูตรเก่านะท่านผู้ชมเรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับ สูตรแรกนะท่านผู้ชมเนี่ยครับร้อยบนบวกหน่วยบนนะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกห้าบวกสามบวกหนึ่งเป็นเด่นสี่ตัวนะสถิติค่อนข้างยาวท่านผู้ชมไปอย่างเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าผมเอาตั้งแต่นู่นปีหกหกนะครับงวดหนึ่งกุมภาหกหกนะสี่หนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยดูช่องนี้นะท่านผู้ชมนะมัน มันเอาสถิติมาให้ดูยาวเลยเพราะว่าผม ลงสถิติในเล่มเล่มใหญ่ท่านผู้ชมมันก็เอาสถิติมาให้ชมได้หลายงวดนะหลุดงวดแรกท่านผู้ชมนะ จากนั้นมาดูช่องที่สองท่านผู้ชมเนี่ยครับช่องนี้นะ งวดที่ออกห้าเก้าสามนะงวดที่สามสิบสามออกห้าเก้าสามเด่นเนี่ยครับ หลุดสองงวดติดเลยท่านผู้ชม ผิดสามงวดนะนี่ผมก็เลยพักสูตรไว้แล้วก็ พอกลับมาเดินก็มาสามมาครบเลยท่านผู้ชมนะ สามหก ตัวทีขอแก้ข้อมูลนิดนึงท่านผู้ชม เนี่ยครับเวลามาตรวจดู อันนี้สามสามหกนะไม่ไม่ใช่ สามสามหกนะครับ เจ็ดไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะผมวงผิดนะ แปดก็ไม่ใช่นะครับแปดก็วงผิด มันเด่นสามกับหกนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยครับเนี่ยนะครับสามสามหกก็มาเบิ้ลนะครับ สามหกนะก็ถือว่าเดินดีเลยท่านผู้ชมเดินยาวมาเลยนะงวดล่าสุดเนี่ยครับท่านผู้ชมมา เก้า หกสอง เก้าหกสองนะครับ ก็มาทั้งหกทั้งเก้าเลยท่านผู้ชม เนี่ยครับ มาทั้งหกทั้งเก้าเลยก็ถือว่าผ่านนะครับมาสองตัวเลยนะ งวดนี้เรามาคำนวณกันเลยท่านผู้ชมครับร้อยบน ร้อยบนก็คือเก้า หน่วยบนก็คือสองนะ เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง เด่นหนึ่งตัวแรกเลยท่านผู้ชม หนึ่งบวกห้าได้หกนะ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับ เด่นท่านผู้ชมสูตรนี้เด่น งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสามนะท่านผู้ชมนะ งวดที่สี่สิบสามนะครับ เด่นสูตรแรกเด่นหนึ่งหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าศูนย์ท่านผู้ชมตัวเลขเดียวกันหมดเลยนะท่านผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ทีนี้เรามาดูสูตรสองท่านผู้ชมสูตรสองนี่ค่อนข้างยาวนะครับเนี่ยครับสูตรสองนะยาวมากนะ แสนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างคูณสองบวกร้อยหนึ่งคูณสองบวกหน่วยหนึ่งบวกหน่วยสองคูณสามบวกสิบสามคูณสี่บวกร้อยสี่คูณสองบวกร้อยสามคูณสามจริงๆร้อยสามคูณสามต้องขึ้นก่อนร้อยสี่คูณสองนะผมสลับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่มีผลต่อการคำนวณนะครับตัวเดียวกันนะ เรามาดูสถิติงวดแรกสี่หนึ่งหนึ่งเช่นกันท่านผู้ชมครับนี่ก็สี่สิบ สองงวดแล้วท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสามนะ นี่ครับดูสถิติช่องนี้เลยนะ ไปอย่างเร็วเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันสถิติยาวมาก หลุดงวดแรกท่านผู้ชมนะจากนั้นก็ยังไม่หลุดซ้ำนะสูตรนี้ท่านผู้ชม สูตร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 ที่หนึ่งนั้นเคยหลุดซ้ำครั้งเดียวท่านผู้ชม ก็เนี่ยครับก็เดินยาวมานะนี่งวดที่สามสิบสามออกห้าเก้าสามแล้วก็ เด่นตัวนี้นะช่องนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มาหลุด หลุดงวดที่สองจากนั้นก็เดินต่ออีกสองงวดแล้วก็มาหลุดเป็นงวดที่สามจากนั้นก็เดินต่อท่านผู้ชมงวดล่าสุดเนี่ยครับ ออกเก้าหกสอง เก้าหกสองนะให้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งท่านผู้ชม มาที่ เก้านะครับหลักร้อยนะ ถือว่าผ่านนะครับ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะมีมีแค่สูตรเดียวแค่นี้ที่หลุดนะ ก็ ตัวชนตัวชนก็มาท่านผู้ชมตัวชนนี่มา เก้านะ ตัวชนมานะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้ท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะตัวเลขนะท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะ ยาวนะแต่ก็ มาไล่ดูกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับ แสนก็คือสี่นะ สิบล่างก็คือศูนย์ หน่วยล่างคูณสอง ศูนย์ สองได้ศูนย์นะครับ ร้อยหนึ่งคูณสอง ร้อยหนึ่งก็คือหก หก สอง สิบสอง หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็คือแปด หน่วยสองคูณสามหน่วยสองก็คือหนึ่ง หนึ่ง สามได้สามนะครับ สิบสามคูณสี่ท่านผู้ชมสิบสามก็คือหนึ่ง สิบสามก็คือหนึ่ง หนึ่ง สี่ก็ได้สี่นะ ร้อยสี่คูณสอง ร้อยสี่ ร้อยสี่ก็คือสี่นะ สี่ สองเป็นแปด แล้วก็ร้อยสามคูณสาม ร้อยสามก็คือเก้านะครับ ร้อยสามคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะ แปดบวกเจ็ดได้ห้า สามบวกสี่ได้เจ็ด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อันนี้ก็ได้สี่นะครับ แปดบวกเจ็ดได้ห้า สามบวกสี่ได้เจ็ด สองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อันนี้ก็ได้สี่นะครับ เอาสี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะท่านผู้ชมนะหนึ่งบวกห้าก็ได้เท่ากับหก เด่นตัวแรกเด่นหกท่านผู้ชม หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปดนะครับ แล้วก็บวกสองก็ได้ศูนย์ ท่านผู้ชมสูตรนี้สูตรสองนี่เด่นหกเจ็ดแปดศูนย์เด่นหกเจ็ดแปดศูนย์นะ ทั้งสองสูตรนี้มีชนไหมอันนี้หนึ่งหกเก้าศูนย์ อันนี้ หก หนึ่งหกเก้าชนศูนย์กับหกท่านผู้ชม ชนศูนย์กับหกนะท่านผู้ชมนะจับตาด้วยดีนะครับ สูตรแรกนี่ได้เด่นหนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สูตรสองนะหก เจ็ด แปด ศูนย์ท่านผู้ชมชนกันที่ศูนย์กับหกท่านผู้ชม นี่ก็ เป็นเด่นบนเดินดีอีกสองสูตรเดิมของเรานะท่านผู้ชมเป็นสูตรที่ใช้มาหลายงวดแล้วนะแล้วก็ผมเอาสถิติมาให้ชมนี่ยาวเลยเพราะว่าเป็นเล่มใหญ่ท่านผู้ชมนะ ตัวนี้สูตรยาวนิดหน่อยแต่ว่าผมทวนหลายรอบแล้วไม่หลุดท่านผู้ชมไม่พลาดนะ เพราะฉะนั้นก็ชนกันที่ศูนย์กับหกท่านผู้ชมจะมาไหม ถ้าชนไม่มาก็ศูนย์หกไม่มาจะจับคู่ไหมท่านผู้ชม ก็ นำไปเป็นข้อมูลนะท่านผู้ชมนะเก็บรวบรวมข้อมูลกันไว้นะ เพราะว่ายังเหลืออีกเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดินดีทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมงวดนี้ก็ตัวเลขไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะท่านผู้ชมถ้า ถ้าสูตรเขาเดินต่อเนี่ยก็มีลุ้นนะท่านผู้ชมนะขออย่าให้ หวยมันออกแต่ตัวเดิมๆซ้ำๆมัน มันก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะสูตรมันก็หลุดเพราะว่า มันยังไงอ่ะท่านผู้ชมมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ไม่ไม่ใช่ทางเดินของเขาอ่ะเออ ออกแต่ตัวเดิมๆอยู่นี่นะดูดิฮะท่านผู้ชม ห่างหัวติดแล้วเรียกเบิ้ลหามเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ตัวเดิมหกสองเนี่ยท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ก็ขอให้เขาสูตรเดินต่อนะครับขอให้ตัวเลขเดินแบบเป็นธรรมชาติสักทีเหอะท่านผู้ชมนะ ก็รอ เอ็น สาม อยู่เมื่อไหร่ก็งวดนี้เป็นงวดแรกนะนะท่านผู้ชมนะ เอ็น สาม นะ ก็ผมจะลงงวดแรกด้วยสำหรับ เอ็น สาม นะท่านผู้ชมนะเป็นเน้นสามตัวโต๊ดเลยนะก็คือสามตัวสลับหลักนั่นแหละท่านผู้ชมนะเป็นหวยที่รัฐบาล ทดลองขายงวดแรกแล้วก็ทดลองงวดแรกนะท่านผู้ชมนะหนึ่งพฤศจิกายนงวดนี้นะครับผมก็จะลงวันที่สรุปบนนะก็กี่ชุดเดี๋ยวติดตามนะครับพลาดไม่ได้นะท่านผู้ชมนะสลาก เอ็น สาม ของรัฐบาลนะครับ ซื้อโดยใช้แอปเป๋าตังอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมนะชุดละยี่สิบบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะท่านผู้ชมนะ มีลุ้นหลายรางวัลเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนทางช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ